สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสำเนาของแบบทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายกันนะครับ นี่ก็จะเตรียมเปิดปีการศึกษาภาคเรียนที่2/2567 นะครับ ที่ทำสำเนา Google Form นะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ Google Form ที่เราจะทำสำเนานะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่นี่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไปนะครับ เราจะเจอคำว่าทำสำเนานะครับ แล้วก็กดคำว่าทำสำเนาจากนั้นก็ให้ตั้งชื่อนะครับ สำเนาอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผมจะใช้คำนี้ที่เขาเขียนมาให้เลยนะ สำเนาของการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของนักเรียนนะครับ โฟลเดอร์กิจกรรมก็แล้วแต่เราจะใส่ไม่ใส่นะครับ แชร์กับคนกลุ่มเดิม ก็ถ้าอยากจะแชร์กลุ่มเดิมเราก็ใส่เข้าไปนะครับกดทำสำเนา รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้สำเนาออกมา เราก็สามารถเปลี่ยนหัวข้อตรงนี้ได้เลยนะครับนะ เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวข้อหรือ detail ข้างในอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค ง่ายนิดเดียวเองนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่